สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะ มาเฉลยหรือว่าแสดงวิธีคิด โจทย์ในเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ความรู้ในกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะ มาดู โจทย์ข้อนี้กัน โจทย์บอกว่า ถ้า ในรูปนะคะถ้า T1 คือ 4 นิวตัน และพื้นไม่มีความเสียดทาน ถ้าต้องการให้วัตถุทั้ง 3 นะ ทั้ง 3 เลยเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แรง P ที่ทำมุม 37 องศานะคะ กับแนวระดับ ต้องมีขนาดกี่นิวตัน นี่คือโจทย์ นะคะ สิ่งที่เขากำหนดมาให้ตรงนี้นะคะ T เท่ากับ 4 นิวตัน นะคะ ตรงนี้ไม่ได้กำหนด ให้หาตัวนี้ นะคะ ให้หาตัว P เขาบอกว่าแรง P ที่ทำมุมนี้นะคะ มีค่ากี่นิวตัน หรือว่าถาม P เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นะคะ P เท่ากับเท่าไหร่เนาะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อ่ะทีนี้ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้อง มาเขียนแผนภาพอิสระก่อน ตอนนี้เรารู้ว่าโจทย์ถาม P นะคะแต่ว่า P เนี่ยทำมุม 37 องศา นั่นแสดงว่าเราต้องมีการแตกแรง นะคะแตกแรง P ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะหาว่า P คือเท่าไหร่ แต่ P ดันเอียง 37 องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแตกให้มาอยู่ในแนวแกน x และแตกให้ไปอยู่ในแนวแกน y นะคะอ่ะ ลงมือทำกันเลย นะคะ อ่ะเราแตก P ซึ่งเราไม่รู้ว่ากี่นิวตันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหามันนะคะ ตอนนี้เราแตก P มาที่แกนนี้ นะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสี เราแตก P มาที่แกนนี้นะคะ แกน x นะคะ ตรงนี้มุมอยู่ตรงนี้นะคะ 37 องศาเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อแตกมาที่แกน x มันเป็นการแตก เข้าหามุม มันเป็นการแตกเข้าหามุม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยได้ว่า P cos 37 องศา นะคะ P cos 37 องศา ทีนี้เราก็ไปแตก เข้าสู่แกน y ด้วยนะ ก็แตกมาตรงนี้แกน y นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ p sin 37 องศา นะคะ 37 องศาอย่างนี้ นี่คือการแตกแรงเสร็จละ นะคะ แตกแรงเสร็จละ ทีนี้เราก็ ไปพิจารณาต่อ โจทย์บอกไม่มีความเสียดทาน นะคะ ถ้าไม่มีความเสียดทานเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเขียน mg แบบนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ n เราไม่ได้ใช้ n ตัวนี้นะคะ เพราะว่า n ตัวนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ หาค่าของแรงเสียดทานนั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกว่า ไม่มีแรงเสียดทาน ไม่มีความเสียดทานเราก็อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้ นะคะ พื้นลื่นนั่นเอง ทีนี้ วัตถุเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a นะคะ เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a แต่โจทย์ไม่ได้บอกว่า a คือเท่าไหร่ นะ มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a แสดงว่าข้อนี้จะต้องใช้ซิกมา F เท่ากับ ma นะคะเป็นกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน นะซึ่งตอนนี้ เรายังไม่มี a นั่นเอง เราต้องหา a ก่อน นะเพราะว่าซิกมา F ต้องเท่ากับ ma นะคะโอเค เราหา a ก่อน เราหา a ยังไง นะหา a เราจะหา a ความเร่งนะคะของระบบ ความเร่งของระบบ ซึ่งคำว่าความเร่งของระบบ แปลว่า มวลแต่ละก้อนเนี่ยฮะมวล 5 กิโลกรัม 3 กิโลกรัม 12 กิโลกรัมเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เท่ากัน นะเพราะฉะนั้น เราสามารถคิดหาค่าของความเร่งเนี่ย ได้ 2 วิธี คือ 1 หามันทั้งระบบเลย นะหาทั้งระบบเลย แต่ การหาทั้งระบบเราต้องรู้ค่า p นะว่า p เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่ในที่นี้เรายังไม่รู้เพราะเขาให้หาค่า p นะวิธีที่ 2 สามารถตัดคิด ทีละก้อนได้ คิดก้อนใดก็ได้ นะคะเพราะว่า ทั้ง 3 ก้อนนี้มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งที่เท่ากันอยู่แล้ว นะทีนี้โจทย์นะบอกว่า T1 เนี่ยมันเท่ากับ 4 นิวตัน มันคือตรงนี้ นะคะ T1 เนี่ย เท่ากับ 4 นิวตัน เพราะฉะนั้นเราสามารถ แยกคิด ก้อน ไหนคะ ก้อนสุดท้าย ก้อน 5 กิโลกรัมตรงนี้นะคะ เราแยกคิดเลย เราแยกคิด เดี๋ยวลบนิดนึง เราสามารถแยกคิดก้อนนี้เลย นะถ้าเราแยกคิดก้อนนี้นะสมมติว่า อาจจะไม่ต้องเขียนรูปใหม่ เราก็คิดที่นี่เลย นะคะ ที่ถ้าเราคิด ที่วัตถุก้อนใดนะคะ T หรือแรงดึงเชือกจะพุ่งออกจากวัตถุก้อนนั้นตอนนี้เราคิด T1 นะคะ โดยเราพิจารณาวัตถุมวล5กิโลกรัมเพราะฉะนั้น T1 ก็จะพุ่งออกจากมวล5กิโลกรัม นั่นเอง T1 เนี่ยนะคะมันเป็นเส้นเชือกเส้นนี้ถ้าเราคิดที่3กิโลกรัม T1 ก็จะพุ่งออกจาก3กิโลกรัมแต่เราไม่ได้คิด3กิโลกรัมเรามาคิดที่5กิโลกรัมเพราะอะไรเพราะว่า5กิโลกรัมมันไม่ได้พ่วงอะไร นะคะแต่ถ้าเราคิดที่3กิโลกรัมมันมีพ่วง2ข้างเลย นะคะก็เลยน่าจะยากกว่าตรงนี้นะคะก็เลยเลือกที่จะพิจารณามวล5กิโลกรัมเพื่อที่จะหาค่าของ A นะคะ เราตัดคิดที่มวล5กิโลกรัมนะคะตอนนี้เพื่อหาค่าของ A การหาค่าของ A หรือความเร่งเนี่ย เราก็หาโดย ใช้สมการ ซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F เท่ากับ ma นะคะเราก็มาพิจารณาดูว่า มีแรงอะไรบ้างที่กระทำต่อ มวล5กิโลกรัมนี้ ก็มีแค่แรงเดียวก็คือแรง T1 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่เข้าไป T1 นี่คือแรงทั้งหมดมีแรงเดียวเพราะว่าเขาไม่มีแรงเสียดทานด้วย นะคะก็มีแรงเดียวในแนวการเคลื่อนที่เพราะตอนนี้วัตถุกำลังเคลื่อนที่ในแนวแกน x นะคะเท่ากับนะก็เท่ากับเลย เท่ากับ ma นั่นเอง ตอนนี้เราแยกคิดที่มวล5กิโลกรัมเพราะฉะนั้น m ตัวนี้มันก็จะมีค่า เท่ากับ5กิโลกรัมนั่นเอง นะคะเพราะเราแยกคิดนะอ่ะทีนี้เราจะหาค่า a ใช่ไหมคะเราแทนค่าเข้าไป จะได้ว่า โจทย์กำหนด T1 เป็น4ใช่ไหมเราก็แทน4นิวตันนะคะแล้วก็หารด้วยมวลนะมวลก็คือ5กิโลกรัมก็เท่ากับ a ดังนั้นเราได้ค่า a แล้วนะคะ a ก็เท่ากับ4ส่วน5เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเอง นี่คือค่าของ a นะพอได้ค่าของ a แล้วเนี่ย นะ เดี๋ยวขอ แบ่งตรงนี้นะคะ เราได้ค่าของ a แล้ว นะเราก็จะไปหาค่าของ p นะว่า p จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้คือเราแตก p มาแล้วนะคะ แตก p เข้าสู่แกน x จะได้ p cos 37 ซึ่งอยู่ในแนวการเคลื่อนที่ อยู่ในแนวการเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ p cos 37 นั่นเอง นะ ทีนี้ การหาค่า p นะคะ ระบบของเราหมายถึงมวลทุกก้อนเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ นะคะเนื่องจากว่าออกแรง p ที่ทำมุม 37 องศา แต่เราแตก p มาตรงนี้ละ แนวการเคลื่อนที่ของเราอยู่ในแนวแกน x นะคะ เพราะฉะนั้น แรงที่มาเกี่ยวข้องก็จะมีแรง p cos 37 ถ้าเราคิดทั้งระบบนะคะ ถ้าเราคิดทั้งระบบเราไม่ต้องคิด t นะคะ ไม่ต้องคิด t แต่ถ้าเราแยกคิดเหมือนตะกี้นี้นะคะ เราต้องคิด t ตอนนี้เรากำลังจะคิดทั้งระบบ นะคะคิดทั้งระบบ เพราะว่า มันพ่วงกันอยู่ นะคะอ่ะเราลองมาคิดดู ตอนนี้เรากำลังจะหาค่า p นะโดยใช้ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตันนั่นเองซิกมา F เท่ากับ ma คิดทั้งระบบเราไม่ต้องใช้ t นะคะไม่ต้องเอา t มาคิดนะเราก็จะได้ว่า แรงที่กระทำต่อระบบของเรามีแค่แรงเดียว คือแรงนี้นั่นเองนะคะ P cos 37 องศา เท่ากับ ma นะคะทีนี้ค่าของ cos 37 องศาคือ4ส่วน5นะคะก็จะได้ว่า p คูณกับ4ส่วน5เท่ากับนะคะมวลในที่นี้นะคะเราคิดทั้งระบบเลยนะเราคิดทั้งระบบเพราะฉะนั้นมวลตัว m ตัวนี้ก็แปลว่า มวลทุกก้อนรวมกันนั่นเองนะก็คือ12บวก3บวก5รวมเป็น20กิโลกรัมนะคะใส่ตัวเลขเข้าไป20กิโลกรัมแล้วก็คูณด้วย a ซึ่งเราหามาได้ตรงนี้ละ4ส่วน5นั่นเอง คูณด้วย4ส่วน5เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ทีนี้มาถึงตรงนี้ละเราก็เป็นไงคะ สามารถตัดทอนได้เลย4ส่วน5ตัด กับ4ส่วน5เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็ตอบได้เลยนะคะ P ก็มีค่าเท่ากับ20นิวตันนั่นเอง เป็นคำตอบของเรา นะคะ สำหรับข้อนี้ก็จะมีวิธีการคิดแบบนี้ นะ โอเคสำหรับ วิดีโอนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้ากับโจทย์ข้อต่อไป นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ